สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 15 เมษายน 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 74 จากเมื่อวานนี้ 72 เราเหลืออีก 4 วันก่อน Bitcoin Halving แต่ล่าสุดมีข่าวว่าทางกลตของฮ่องกงเพิ่งอนุมัติ Bitcoin และ Ethereum Spot ETF นะครับ ตรงนี้เป็นข่าวดีมากๆนะอย่างที่ผมเคยพูดไป การอนุมัติหมายความว่าอะไร ไม่ต่างอะไรกับที่สหรัฐอเมริกาอนุมัตินะกองทุนต้องซื้อ Bitcoin กองทุนต้องโฆษณาผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่าง Bitcoin ETF กองทุนต้องมีการจัดแคมเปญให้ความรู้กับนักลงทุน ให้ความรู้กับคนทั่วไปที่ยังไม่เข้ามาลงทุนกับ Bitcoin นะหรือยังไม่รู้จัก Bitcoin นะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีของเจ้าหน้าที่เลขาทุกคนที่รู้ว่าวันนี้จะอนุมัตินะเมื่อวานได้ของถูกพอดีนะเหตุการณ์ วิกฤตในตะวันออกกลางนะครับ timing ของข่าวนี้เป็น timing ที่น่าจับตานะครับ ทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตสัปดาห์นี้เนี่ยเราต้องจับตาในเรื่องของความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ต้องจับตาในเรื่องของ earnings นะสัปดาห์นี้ large cap earning หลายตัวนะครับ ในฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยคนที่ตามข่าวต่างประเทศจะเห็นได้ชัดนะหลายสื่อข่าว จับตาว่าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านหรือเปล่า หรือจะโจมตีเมื่อไหร่ หรือจะพอแค่นี้นะครับนักวิเคราะห์หลายคนออกมามองว่าอาจจะพอแค่นี้ก็ได้ อาจจะเข้าสู่ภาวะปกตินะปกติในเวอร์ชั่นของเขาก็คืออาจจะใช้ proxy นะใช้ตัวแทนในการ สู้รบกัน แต่ไม่ได้รบกันตรงๆ ในนามของอิสราเอลในนามของอิหร่านนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องจับตา นั่นคือสิ่งที่เราต้องภาวนานะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาณขณะนี้นะครับ S&P Future Dow Future Nasdaq Future เขียวขจีสวยงาม นะแต่เราต้องมาลุ้นว่าเปิดตลาดหุ้นคืนนี้เวลาไทยหรือเช้าวันจันทร์เวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะมีการเหวี่ยงของตลาดหรือเปล่า จะเปิดเขียวขจีหรือเปล่านะวันนี้เรามี e a r n i n g ทั้ง Goldman Sachs Charles Schwab นะครับของพรุ่งนี้ก็ Bank America Johnson Johnson Morgan Stanley BNY Mellon อย่างเงี้ยนะ PNC Bank นี่ก็ใหญ่นะครับ วันพุธก็มีของ Travelers ประกันภัย มีของ Discover พฤหัสบดีมีของ Blackstone Group นะ Ally Bank Netflix วันศุกร์นี่ American Express Procter Gamble นี่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ Fifth Third Bank ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นนะสัปดาห์นี้ขยับตลาดแน่นอนนะครับ คนใหม่ที่เข้ามาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหุ้นสหรัฐอเมริกาเกี่ยวอะไรคริปโต Cryptocurrency หรือสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย ราคามันสัมพันธ์กับหุ้นโดยเฉพาะหุ้น tech หุ้นธนาคารมาโดยตลอดนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าearnings จะออกมาเป็นยังไงสัปดาห์นี้นะครับ ทีนี้เมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยสภาพตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อวานนี้เพื่อนผมก็ไลน์มาหลายคนนะทุกครั้งที่ตลาดร่วงแรงๆหรือขึ้นแรงๆเนี่ยเพื่อนจะไลน์มานะเมื่อวานเพื่อนถามคำถามดีมากนะ เพื่อนถามว่า ตอนแรกถามคำถามไม่ดีก่อน ตอนแรกถามว่าจะเติมพอร์ตดีไหม position ตอนนี้กำลังจะถูก liquidate นะครับ แล้วผมก็บอกว่าจะไปเล่นฟิวเจอร์ทำไมนะจะไปโดนเจ้ากระทืบทำไม สุดท้ายก็ต้อง เติมพอร์ตหรือไม่ก็พอร์ตแตก โอกาสทำกำไรน้อยมากทำไมไม่ลงทุนกับ spot ทำไมไม่ลงทุนกับการ DCA ระยะยาวนะครับ เพื่อนก็บอกว่า มันไม่สะใจนะ มันลงทุนระยะยาวลงทุน spot เนี่ยเห็นคนลงทุนมาต้องนานไม่เห็นรวยนะครับ คำพูดแบบนี้เนี่ย สมัยก่อน make sense นะสมัยก่อนคนที่เข้ามาตอนปี 2013 2014 2015 2017 2018 เนี่ย หลายคนเคยมองอย่างนั้นนะคนส่วนใหญ่มองว่า ระยะยาวมันไม่น่าจะโตนะสมัยนั้นเนี่ยคือคนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าตลาดคริปโตในสมัยนั้นมันบรรยากาศเป็นยังไงนะบรรยากาศไม่ดีมีแต่ FUD มีแต่ FUD จีน มีแต่ FUD exchange rug pull ขโมยเงินลูกค้า มีแต่ FUD รัฐบาลหลายประเทศต้องการจะแบน มันไม่ค่อยมีกาวเท่าไหร่สมัยนั้นนะมันราคาก็เหวี่ยงนะคนสมัยนั้นส่วนใหญ่มาจาก ตลาดหุ้นนะเคยลงทุนหุ้นหุ้นขึ้นที 5%ลงที 5%ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ มาเจอตลาดคริปโตลงวันหนึ่ง30 สมัยก่อน 40-50%เป็นเรื่องธรรมดาต่อวันนะขึ้นทีก็ 100% 120%เป็นเรื่องปกตินะแต่คนส่วนใหญ่รับความเหวี่ยงไม่ได้ จะไปปรึกษาใครก็ไม่ได้ ความรู้ก็หาได้ยากนะคนสมัยนั้นก็คิดว่า คงจะไม่อยู่กับตลาดคริปโตนาน คงจะเข้ามาทำกำไรระยะสั้นแล้วก็ ออกไปลงทุนอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ สมัยนี้เนี่ย mindset มันต้องเปลี่ยนนะสมัยนี้แม้กระทั่งประธานธนาคารกลางลุงเจริญยังมองว่า Bitcoin เป็น asset class นะเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับ ทีนี้คนในช่องนี้เนี่ยนะถ้าคุณเป็นนักเทรดนะคนที่ กำลังเทรดฟิวเจอร์หรือเทรดฟิวเจอร์มานานแล้วเนี่ยถ้าคุณทำกำไรผมดีใจด้วยนะแต่ถ้า โดยรวมคุณไม่ได้ทำกำไรเนี่ยอย่าลืมว่า มี 97%ที่ขาดทุนในการเทรดฟิวเจอร์ระยะยาวนะครับเพราะนั้นโอกาสที่จะเป็น 3%นับวันมันยิ่งยาก คนใหม่มือใหม่ AI เข้ามา มันยิ่งทำให้ชาวบ้านตาดำๆโอกาสชนะตลาดค่อนข้างยากนะเพราะนั้น Mindset ต้องเปลี่ยน เริ่มวันนี้ยังทันนะมีมากก็ DCA มาก มีน้อย DCA น้อย มองในผลกำไรระยะยาว อย่าไปมองแค่ว่าสะใจกับการตั้ง long หรือตั้ง short อย่าไปใจร้อนนะครับ ก็ วันนี้ถือเป็นวันดีนะ Ethereum Spot ETF และ Bitcoin Spot ETF อนุมัติแล้วในเกาะฮ่องกง เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม